ชาวราศีมีนค่ะ หมอดาวจะพา อ่าเช็คดวงภายในสามวันนี้ การเงินและความรักนะ เรามาดูเรื่องการเงินก่อนนะคะ ชาวมีนภายในสามวันนี้ ชาวราศีมีนเนี่ย การเงินเป็นอย่างไรนะ หาเงินเก่ง วาจาเป็นทรัพย์ อ่ะมีคนเปย์และอาจจะได้สมบัติเก่าด้วยนะคะ การเงินดีมาก นะคะ เจ้าตัวชาวราศีมีนในสามวันนี้ คุณเป็นคนมีความสามารถในการหาเงินนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงิน วาจาเป็นทรัพย์นะคะ เป็นคนมีสติปัญญาในการหาเงินนะ หาหาเงินได้หลายช่องทาง สอง มีผู้ใหญ่คอย support คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงิน สาม อาจจะได้มรดกตกทอดเป็นของเก่าของโบราณของมีค่า ยินดีด้วยค่ะนะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ ส่วนความรัก ความรักของชาวราศีมีนภายในสามวันนี้นะ เจอคนถูกใจแน่ๆ คนเจ้าเสน่ห์อ่าชาวราศีมีนภายในสามวันนี้เจ้าตัวเป็นคนมีออร่า ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา เป็นคนพูดจาอ่อนหวาน ชาวมีนช่วงนี้คุณจะมีออร่า ใครเห็นเนี่ยอยากจะขอเลี้ยงดูสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ยความรักมีความสุขอบอุ่นนะคะ อบอุ่นหัวใจนะคะ ได้หัวหน้าครอบครัวดี ได้อ่าแฟนดี ได้คู่ครองดีนะ อาจจะมีพิธีเข้าพิธีกันได้นะ ภายในสามวันนี้อาจจะตกลงปรงใจกันเข้าพิธีแต่งงานนะ ส่วนคนโสดนะ มีคน อยากเข้าหานะคะ มากหน้าหลายตานะ มีคนแอบชอบคุณอยู่นะ คนมีนนะ ภายในสามวันนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือหนุ่มไฟแรง สาวไฟแรงผู้มีความสามารถโปรไฟล์ดีนะคะ ความรักของท่านเราชาวราศีมีนเนี่ย ช่วงนี้ออร่าจับใครโสดจะไม่เหงานะ จะมีคนเข้าหา ส่วนคนที่มีคู่แล้วครอบครัวมีความสุข วางแผนอนาคตด้วยกันนะคะ อ่า ความรักกลมกล่อมมากภายในสามวันนี้นะคะ มาดูนะคะว่าเราจะมูยังไงให้ความรักเราเนี่ย อ่า ดีกว่าเดิมหรือหวานแหววกว่าเดิมมูยังไงเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ย อยากมูยังไงให้ให้ได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะ มูยังไง อ้าว ถวายของคู่นะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่า คล้ายๆกับชาวราศีกุมเมื่อกี้นะ ชาวราศีมีนนะคะ ถวายของสวยงาม อ่า ไปวัดเนี่ย ถวายของคู่แจกันเทียนนะคะ ของสวยของงามหรือดอกไม้ก็ได้ หรือ อ่า ของสวยงามนะคะ เอาไปถวายวัดเนี่ย อย่าลืมถวายของคู่นะ อย่าถวายคลี่นะคะ หนึ่งนะคะ อ่า สอง อย่าผิดศีลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณอยากให้ความรักของคุณเนี่ย อ่า มั่นคงหรือหวานแหววอย่างนี้ตลอดไป อย่าผิดศีล เพราะช่วงนี้ชาวราศีมีนภายในสามวันนี้เสน่ห์แรง จะมีคนเทาๆเข้ามา เพราะฉะนั้นอย่าผิดศีลนะคะ และจะทำให้คุณเนี่ย ความรักของคุณเนี่ย หวานแหววมั่นคงตลอดนะ แล้วก็นะคะ ขอพรพี่ไข่หรือทำบุญกับเด็กน้อยนะคะ ความรักของคุณจะหวานชื่นยิ่งกว่าเดิมนะคะ นี่คือวิธีมูของชาวราศีมีนนะคะ ภายในสามวันนี้ ยังไงขอให้คุณเจอความรักที่ดี การเงิน ดีนะคะ ภายในสามวันนี้ขอให้คุณมีความสุขเฮงๆปังๆ เจอความรักที่ดีค่ะ